บ่วัดแฮง
นี่ครับนั่นน่ะผลงานเฮาว่าหั่นครับ สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้เฮาออกมาตีปลาโดครับ มาหมายเก่าแล้วครับ หมายผมเฮ็ดหลุดไว้ มาแกะแขนกันครับ ปลาบ่มีตัวเดียวดอกครับ ส่วนนี้เฮาก็เป็นกบครับ ตะขอก็เป็น 8 โอครับ มาลองเบิ่งครับว่ามื้อมันสิกัดอีกบ่ ถ้ากัดแล้วมึงเตรียมตัวโลด มึงกอให้ดูกมันนั่นแหน่เวียน
คือเป็นตะเมื่อยแท้ที่
นี่ ไอเกียร์ไทเทเนียม เวทเท่าใด
10 20
มึงแม่นอยู่บ่ 12 25 แม่นบ่เวียน
แม่น
แม่น 12 25 ครับนี่ บ่เปิดโอกาสให้กูจักเทื่อเนี่ยบ่ กูขอจักเทื่อนี่เถอะเว้ย
เป็นปลาตะวันอยู่
เฮ้ย มันบ่กินดอก
คืออิ่มหมดแล้วมื้อ
เออ กูเงินไหล ปลาดุกมาเป็นตะกินก็ว่าแล้ว หมุนลงห่วงลงห่วงมา มาสวบมัน ไหลมาดีกระตุกมา <laughs> หมุนมาดีเดียวดีเดียวมา ส่วนบุบเลยวันนี้
ต้มกระสอบ วันปลาตะไว
เอาทั้งปูจักบาทดู ให้กูคิดได้เกินนี่เว้ย กบกูก็ว่าจะจมน้ำไม่เดี๋ยวกูเยอะตกกลัวได้ใส่ทั้งน่ะ อย่าว่าตึงเด้อตึงกูซีดนึง กูโซ่หักเลยเหรอครับ
ที่เอาเงี้ยหยังมาที่
มีแต่เอียน เอียนยักษ์
<laughs> ปากเงี้ยไม่เบิดตัว
ปลาน้อยเบิดตัว
โอ้ มันใหญ่หลายก็บ่กินคือกันเด้อ มันก็ว่าง มันกัด มันกินไป มันก็ว่างอยู่ที่คอกู ถ้าปลาตัวน้อยกัดมันแม่น ถ้าว่าถ้าปลาตัวใหญ่ ถ้าตัวมันอยากที่หยังสิคุ้มกัดกินอยู่ปลา
บ่กินแน่นี่กิน
มึงบ่เห็นที่มันเอาลงนะ เดี๋ยวมัน นั่นดิ กัดแล้วครับ กัดแล้ว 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 ไปเบิ่งบาดนี้ อย่าฟ้าวฟาดไป มึงอย่าฟ้าวฟาดไปเพื่อน
คู่หนึ่งนี่ครับ คู่
ใหญ่อยู่เด้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ตายละ ตัวนี้ สอดแล้วล่ะ
มีที่มากขึ้นมา ไปที่ลง ลง ลง ที่ลง ลง ลง ลง
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้ว
สาม สาม
โอ้ย
สอง
ตัวใครอยู่หรอกเว้ย ว่าแล้ว เบนเอากิปเปอร์มาเนี่ยเบน ว่าแล้ว <laughs> มึงจะกัดของกู <laughs> บ่ได้ปานี่นะอีผัว
ของข่อยตัวใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวว่าตัวห้องเรียนตัวแบบนี้ดิ
บักใหญ่นะที่ว่านปลาสวาย <laughs> เมีย อ้ายย่านสายขาด อ้ายบ่วัดแฮง
นี่ครับนั่นนะ ผลงานเฮาว่าหั่นครับ 8 โอครับ ทะลุครับ ทะลุ <laughs> เรียบร้อย แจ๋วครับ เดี๋ยวเฮาตีต่ออีก เผื่อมีตัวมากัดอีกครับ
ปลาเหย้า